คนที่สี่นะคะ คุณจิค่ะ
คุณเลยนะ
คุณจิ
ห้ามจับมือที่ถนัดห้ามจับนะเดี๋ยวก่อนฟาวนะเดี๋ยวก่อนฟาวเออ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  เฮ้ย หมดเวลา อันนี้ท่านแรกเลยน้อง ชื่อน้องอะไรนะ นั่นไง และ อันนี้อันดับหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวเราต่อไปนี่นะ อันนี้พี่ชายครับได้ไปอยู่ที่ 4.975 ว้าวและ น้องมองเห็น 4.145 โอ้แม่เจ้าใช่ใช่ไหมใครเอาน้ำใส่ไว้หรือเปล่า ห้าพี่ชายครับค่ะและอันดับสุดท้ายอันดับที่ 4145 ในการแข่งขันตักทรายแมวจากแบรนด์คุมะเพตโต เรียบร้อยจ้า